คติเตือนใจ รู้จักวางได้ รู้จักปลงได้ โสรยา joy3978 รู้จักวางได้ให้วาง รู้จักปลงได้ให้ปลง ถ้าเรามัวไปใส่ใจกับสิ่งที่ไม่มีอะไร เราก็จะไม่มีอะไรเหลือเหมือนกับมัน เพราะเราเอาตัวของเรา ความคิดของเรา ชีวิตของเราไปอยู่กับมัน ดังนั้นเราจึงต้องเอาตัวเราออกจากความล้มเหลว ออกจากความคิดที่แย่ๆ ลองคิดอีกมุมที่แตกต่างกันออกไป ชีวิตเราอาจได้เจอโอกาสและช่องทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม